ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยแบบนี้เป็นแค่แม่บ้านสงสัยไม่มีเงินไปจ้างคนเลี้ยงลูกสินะ
บาเบล อย่าไปเล่นที่ไหนไกลนะ เดี๋ยวมา
ค่ะ อุ๊ย ถุงใหญ่มาก
โอ๊ย เบื่อ ขี้เกียจทำงานจังเลยว่าวันเนี้ย เบื่อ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  โอ๊ย
โอ๊ย หงุดหงิดจริงๆเลย
แกเป็นอะไรอ่ะดูอารมณ์เสียแต่เช้าเลย
ก็มีเด็กที่ไหนไม่รู้มาเดินชนฉันหน้าออฟฟิศซวยจริงๆเลย
อ๋อ แสดงว่าเป็นนางเด็กผู้หญิงคนนั้นที่อยู่กับแม่บ้านแน่ๆ
ใช่ เดี๋ยวแกรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เมื่อเช้าอ่ะฉันเจอมันตอนที่เดินเข้ามาออฟฟิศ น่าจะเป็นลูกแม่บ้านที่มาทำงานใหม่
แล้วพามาทำงานด้วยทำไมวะ เกะกะจะตาย ไม่หาคนเลี้ยงวะ
โอ้ยมันคงไม่มีปัญญาหรอก มีก็คงไม่มาทำงานแม่บ้านแบบนี้
เออ ฉันก็ว่างั้นแหละ
<laughs> วันนี้จะไปเที่ยวไหนกันนี่ฮะ อยากไปไหนอ่ะ เย้ อุ๊ย อ้อ
อะไรเนี่ยมาเล่นเกะกะอะไรตรงนี้เนี่ยดีนะฉันไม่เหยียบตุ๊กตาของแกอะ
น้าโดนเตะของเล่นของหนูแล้วน้าไม่ขอโทษแม่สอนไว้ว่าถ้าเราทำผิดก็ต้องขอโทษ
แล้วทำไมฉันต้องขอโทษคนอย่างแกด้วย แกกับมันก็แค่ลูกแม่บ้านคนชั้นต่ำ
คนชั้นต่ำแปลว่าอะไรคะน้า
เอ้าก็แปลว่าคนอย่างแกไงโอ๊ยฉันไม่คุยกับแกละคนละชั้นกัน ลบ
ไปหาแม่ดีกว่า ดูสิพี่หมีวันนี้กินผักกันนะ ฉันจะเอาดอกไม้ไปฝากใครดีอ่ะ
นี่แก เมื่อตอนกลางวันอ่ะฉันเดินไปซื้อกาแฟแล้วฉันอ่ะเดินไปชวนนางเด็กผู้หญิงคนนั้นเว้ย นี่แกรู้ไหมฉันด่ามันว่าคนชั้นต่ำแต่มันไม่รู้เว้ยว่าแปลว่าอะไร
สงสัยอ่ะมันจะโง่เหมือนแม่ของมัน เพราะถ้าแม่มันฉลาดนะคงไม่มาทำงานเป็นแม่บ้านหรอก
มา เล่นอะไรก็ไม่รู้
ตาเลยสกปรก
อยากกินขนมเหรอ ฉันให้ อุ๊ย ถ้าแกอยากกินอ่ะแกก็หยิบขึ้นมากินสิ พอดีว่าฉันอ่ะ ไม่ส่งขนมให้กับมือของแกฉันกลัวติดเชื้อโรค
แล้วหนูจะกินยังไงล่ะคะนะขนมเลอะหมดแล้ว
มันก็เรื่องของแกสิถ้าแกอยากกินอ่ะแกก็หยิบขึ้นมากินมันจะไปยากอะไร
เสียงดัง เจียวจ้าวมากค่ะ
อร่อยมากเลย เอ๊ะตอนเที่ยงไปกินอะไรที่ไหนดีอะ
เอ้ยฉันว่าร้านประจำดีกว่าไหม หิวอีกแล้วอะได้พูดจะหิวเลยอะ
นี่ป้า มัวแต่มาทำความสะอาดอยู่ตรงนี้แล้วปล่อยให้ลูกตัวเองอะไปเล่นอยู่หน้าร้านกาแฟคนอื่นเขาทำไม รู้ไหมว่ามันเกะกะคนอื่นเขาอะ
ใช่รู้ไหมว่าลูกป้าทำหน้าเกลียดมากใครเดินผ่านก็ขอขนมเขากิน
ลูกป้าเหรอ
เอ้าก็ใช่นะสิไม่ใช่ลูกป้าแล้วจะเป็นลูกใครล่ะ ก็วันนั้นอ่ะฉันเห็นอยู่ว่าอยู่กับป้า
อ๋อ นั่นเป็นลูกของ
อ๋อ รู้แล้วว่าลูกป้าไม่ต้องย้ำหรอกแต่คราวหน้าไม่ต้องพามาอีกนะรู้ไหมมันเกะกะ
ป้าไปเถอะ น่ารำคาญ
นี่แกวันนี้ไปห้างกันไหมของเซลล์เต็มเลยอะ
เฮ้ยจริงดิกำลังอยากได้ของอยู่พอดีเลยอะ
แกอยากได้อะไรอะ
ฉันอะอยากได้เสื้อผ้า
ฉันอยากได้เครื่องสำอาง
ไปกัน
อ้าว คุณฟ้ากับคุณก๊อฟอยู่ด้วยกันพอดีเลย
ป้ามีอะไรกับพวกฉันสองคนอะ
ป้าไม่มีอะไรกับพวกคุณหรอกค่ะ
แล้วป้ามาหาพวกฉันสองคนทำไมอะ
อ๋อ คุณเล็กให้ป้ามาตามพวกคุณสองคนไปพบ ไปตอนนี้เลยนะคะ
คุณเล็กให้ตามทำไมอะ หรือว่า คุณเล็กเจ้าของบริษัทจะเลื่อนตำแหน่งให้เราสองคนมาแก
เฮ้ยจริงด้วย ต้องใช่แน่ๆอะ
แล้วฉัน
คุณเล็กคะ คือ คุณเล็กเรียกฟ้ากับก๊อฟมาทำไมเหรอคะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่อยากจะถามเธอสองคนสักหน่อยอะ
ค่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
มีเด็กคนหนึ่ง มาถามฉันว่า คำว่าคนชั้นต่ำแปลว่าอะไร แล้วฉันก็ถามเด็กคนนั้นไปว่า ได้ยินคำนี้มาจากไหน เด็กคนนั้นก็เลยบอกว่าเธอทั้งสองเป็นคนว่าเขาว่าเป็นคนชั้นต่ำ ฉันก็อยากจะรู้ว่า คำว่าคนชั้นต่ำอ่ะมันเป็นยังไงเหรอ แล้วคนชั้นสูงอ่ะมันเป็นยังไง เธอสองคนอ่ะ เอาอะไรมาตัดสินเหรอ ช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อย
เออ คือ
แม่ คนนี้ค่ะแม่ที่ว่าหนูเป็นคนชั้นต่ำแล้วก็เอาขนมโยนลงพื้น แล้วเขาก็บอกให้หนูหยิบขึ้นมากินด้วยค่ะ
แม่
ยังไง
เออ คือ ฟ้าขอโทษนะคะคุณเล็ก ฟ้าคิดว่านางเด็ก ลูกของคุณเล็กอะค่ะเป็นลูกของแม่บ้านค่ะ
ถึงเขาจะเป็นลูกใครอะนะ เธอสองคนก็ไม่ควรว่าเขาว่าเป็นคนชั้นต่ำ คนเราอะนะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว เอาเถอะ ฉันจะไม่ถือโทษโกรธเธอสองคนหรอกนะ ที่เธอว่าลูกฉันน่ะ แต่ฉันอยากให้เธอสองคนน่ะ ไปเป็นอะไรบางอย่างที่เธอสองคนไม่เคยเป็น เป็นเวลา1 เดือน
เป็นอะไรเหรอคะ
เป็นแม่บ้านไง เพราะอะไรเธอรู้ไหม เพราะฉันอยากให้เธอสองคนน่ะ ได้รับรู้ถึงความรู้สึก ที่โดนดูถูกว่าเป็นคนชั้นต่ำว่ามันเป็นยังไง แต่ฉันไม่ให้เธอเป็นแม่บ้านที่นี่หรอกนะ ฉันจะให้เธอไปเป็นแม่บ้านบริษัทของน้องชายฉัน แต่ถ้าเธอสองคน จะไม่รับในตำแหน่งที่ฉันให้อะ แล้วเธอจะลาออก ก็ได้นะ ฉันจะไม่จ่ายเงินชดเชยใดๆทั้งสิ้น และฉันจะเซ็นว่าเธอสองคนถูกไล่ออก เธอเลือกเอาเองนะ ว่าเธอจะไปทำตำแหน่งแม่บ้าน1 เดือนแล้วค่อยกลับมาทำตำแหน่งเดิม ตัดสินใจเอาเองนะ ฉันไม่บังคับ
แม่คะหนูอยากกินโกโก้
ได้จ้ะลูกบาเบลเบญจพรไปลูกไป ไปกินโกโก้กัน
โอ๊ย งานเข้าแล้วไหมล่ะ ทำยังไงดีอะ